อ่า เปิดโค้งไปอย่างเนาะ จะจะออกก็จะเข้าไป ครับ ตอนนี้ อ่าไอ้หวังครับ อากาศ อ่าน้ำฝาดน้ำผล ลงให้ท่าน สวัสดีครับผมย่าครับ ตอนนี้ผมมา บอกเลขให้ เอฟ ซี นะครับผม ผมมีเนาะ อยู่ตั้งนอก ได้ครับยาย ตอนนี้บอก เอฟ ซี ว่า บอกเลขเข้าเบอร์ให้ เอฟ ซี หน่อยครับ นี่ครับน้องครับ หกหกเด้อเอียงเด้อ ใช่ละ หกหกน้องครับไอเดียครับ ตั้งรางครับ สองตัวเลยครับน้องเลยครับน้องปองไป ปองไปอีกหนึ่งครับเหล็กหนึ่งครับ ไอ้มันอยู่เนาะอีเนาะอยู่นี่ดิ จังจังลุกเนาะ ยาย ถามอ่าถามตัวเลขให้เอพีนะครับ เจ้าครับผม พี่น้องครับอ่า ก็เห็นผีอยู่ในห้องนี่น้องครับอ่าลอยไปทางคนพี่น้องพวนพวนทางคน ครับ พี่หนังนี่ครับหนังหนัง ครับพี่น้องอาหยาดเด้อ อาหยาดเทนเหล็กพี่น้องครับ สองตัวพี่น้องครับเด้อ สี่หกหกเด้ออย่างนี้อย่างเด้อหนึ่งเก้าหกพี่น้องครับ อ่าเจ้าย่าน อ่าน้อยจอกจะไปเทียบ ให้เอฟพีฟังเด้อ ครับ เอาจะจะจะ ทายหลายหลายเอฟพีลงกุ๊กกุ๊กกู้ถูกเด้ออย่างเด้อครับพี่น้องครับ อ่าเห็น ให้ห้องนี้พี่น้องเอาว่า อ่าคนเราตั้งอยู่ผลพี่น้องบ่บ่มี น้องจะจะจะจูน จะรับใจเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ นี่นี่ รับใจเลย โอ้ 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 พี่น้องครับพี่น้อง บ่ไหว โอ้ พี่น้องจะออกนับกันพี่น้อง จะออกว่า บ่ไหว โอ้ โอ้ โอ้ย นี่น้อง อยู่ห้องนี้ ไปเห็นเนาะ นี่เอาเอาเข้าไปใกล้ๆ ทำให้หลอกไอ้น้อง ล็อกอีน้องครับล็อกเลยอีน้อง ล็อกเลย เอ้ยขาอย่างครับขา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  แมงภูอีน้อง แมงภูแมงภู ขยับเลยน้อง อยากไปหนังได้ไปไฟโคม ไปหาเบิ่งหนัง เอาเบิ่งเลยที่ผมลุก ไม่เห็นสีหน่อย เบิ่งเอา เบิ่งเอาอีหน่อยใช่ละ เบิ่งเอาอีหน่อยเบิ่งเอา ปาด อีน้องป้องไปพอแล้วแล้วแล้วไปครับ